When I see you again.
แหมก็ สวัสดีครับพบกับผมรายการ ไก่กาวเล่เช่นเคยนะครับก็ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในมาครับบิว14นั่นเองก็ วันนี้ไม่ได้มาเล่นนะครับ นี่เราก็จะมา แจก texture Pack กันนะครับ ก็นี่นะครับ เวลาเราเลือกเลย โหลดมาสมมติอยู่ในดาวน์โหลด กดเข้าไปในดาวน์โหลดเลือกไฟล์นะครับ ครับ เลือกไว้ก็ สำหรับ BlockLauncher ภาคนี้ก็ จะเอาไหนก็กดขึ้นไปครับอันนี้ ก็เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกัน เสร็จแล้วก็กด on ไว้นะครับ ก็กลับมาในเกม ก็นี่นะครับ Texture Pack น้ำนี่ใส ปริ้ง นะครับ แสงเงาก็มาเต็ม นะครับผม สวยกันเลยทีเดียว ก็สำหรับใครที่อยากได้ก็เดี๋ยว เอาลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะครับก็หาโหลดกันได้ ใบไม้นี่ก็ผิวไหว นะครับก็วันนี้ ขอตัวลาก่อนแล้วกันนะครับมาแค่นี้